ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มินินหมาป่าหมาป่าโอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้วิ่งจูดวิ่งจูดโอ้โหโอ้ยหนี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 เฮ้ยมินินไม่ใช่อันนี้มันน้ำพุไม่ใช่ที่ล้างมือเฮ้ยไปล้างที่ก๊อกนู่นไม่ใช่นี่ นี่มันน้ำพุเขา
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆมินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้มินินอยู่ที่ที่อะไรครับ
ที่ร้านหนูน้อยหมวกแดง
นี่ครับร้านหนูน้อยหมวกแดงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อยู่ริมถนน ปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับเลยพุทธมณฑลสายสามมาหน่อยนึงนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับเพื่อนๆโอ้โหอะไรครับอะไรครับมีลานเป็นบ่อดินนะให้เพื่อนๆได้มาเล่นนะครับโอ้โห ดูไก่แจ้หลายตัวเลยมินินเนี่ยรอยเท้าหนูน้อยหมวกแดงนะ แต่เนี่ยต้องเป็นรอยเท้าหมาป่าหรือเปล่ามินินเนี่ยรอยเท้าหมาป่า
ดู ดีเลย
นี่หมาป่ามันเดินไปทางไหนอะฮะนี่มินินเดินตามรอยหมาป่าไหม ไหนไปทางนู้นเหรอ โอ้นี่ครับรอยเท้าหมาหมาป่ามาทางนี้เพื่อนๆนี่นี่หนูน้อยหมวกแดงนะ นี่หมาป่า หนูน้อยหมวกแดงเจอกับหมาป่านะเนี่ยโอ้โห เป็นไรมินินเป็นไรโอ้หนีเหรอวิ่งหนีวิ่งหนี นี่มินินนี่ เห็นไหมข้างหน้าตรงเนี้ย กรงไก่หรือเปล่าไปดูมีไก่อ่ะ จุดให้ซื้ออาหารให้ไก่นะแล้วก็อาหารห่านด้วยนะครับ ออกมาแล้วนี่ได้เวลาออกมากินข้าวพอดีเลยนะครับ โอ้โหนี่ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆห่านนะ นี่มีแปลงปลูกผักหลายแปลงเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ
ถ้าใคร ถ้าใครหาตัว
เจอบ่อเต่านะเนี่ย เห็นไหมครับมีเต่าอยู่ข้างในด้วยนะ หลายตัวเลยไหนไม่นิน ไหนเต่าเหรอนี่เหรออ๋อนี่ตัวเล็กนะเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ นี่เพื่อนๆเนี่ยเต่าเห็นไหมเนี่ยโอ้
ปีทะเล
เต่าอยู่ในบ้านนะอะไรอะไรอะไรครับอะไรครับ
ปีทะเล
ไหนไม่ใช่ปิงเนี่ยมันมะขามนี่มะขาม พันพันอุ้ยมินินโดนต้นไม้พันนะโอ้โห โอ้ต้นไม้พันใหญ่เลยครับโอ้โหนี่ครับ
วู้
โอ้นี่ครับเพื่อนๆนี่ธรรมชาตินะมีน้ำพุด้วยนะครับ โอ้นี่มินินแผนที่นี่ที่มินินชอบนี่ นี่ kitchen คือห้องครัวนะ
นี่นี่นี่ไงตรงนี้
นี่นี่แปลงปลูกผักนะมินินเห็นไหม
อยากปลูก
แปลงปลูกผักนะ
อยากปลูกอยู่ตรงนั้น
อ๋อนี่เป็นต้นสนไงใช่ไหมนี่มีมีตรง ครัวที่ทำพิซซ่า เห็นไหม
ใช่
นี่มีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีไว้จุดถ่ายรูปนะ
นี่
นี่เป็น parking นะลานจอดรถนะครับ
สนาม สนามเด็กเล่น
ใช่ จุดถ่ายภาพนะอ่ะขึ้นไปนั่งเร็ว นี่ ไหนหันมาถ่ายภาพหน่อยเร็ว อันหนึ่งสองสาม เดินตามรอยเท้าหมาป่าไปนะ
อันนี้คืออะไรคะป้าป้า
ใช่นี่หมาป่าใหญ่
ป้าไอเลิฟยูกันมา
มีมี I love you ด้วยเหรออ่าไปไปดูกัน บรรยากาศภายในร้านนะครับเย็นสบายเลยใช่ไหมโอ้โหฉ่ำนะโอ้โหดู มีความสุขมีความสุขโอ้นี่นอนเล่นเลยโอ้โห เหมือนบ้านเลยนะ มาดูอาหารกันนะครับชาผลไม้รวมนะครับนี่เสิร์ฟมาเป็นแบบเป็นกาใสเลยนะครับ
ไม่รู้ปะ
โอ้โหดูน่ากินนะข้าวกระเทียมปลาซาบะย่างเกลือนะครับกรีนสลัดนะโอ้โหหน้าตาน่ากินนะครับนี่ครับเพื่อนๆนี่เป็นไฮไลท์เลยนะเนี่ยพิซซ่าเตาถ่านนะเป็นพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะครับ ชีสเยิ้มๆนะโอ้โหดูชีสโอ้โหนี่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 โอ้โหดูชีส โอ้โห โอ้ยมันยาวมากมินินนี่ ยาวจะถึงหน้ามินินแล้วนี่มินินโอ้โหดู โอ้ดูครับเพื่อนๆมินินนี่แบบเล่นทรายเหมือนอยู่ริมทะเลเลยนะโอ้โหสนุกสนานอะไรครับอะไรครับ โอ้โหนี่อะไรตัวอะไรอ่ะ อ๋อเป็นของเล่นนะ เพื่อนๆดูมินินเนี่ยโหเล่นทรายนี่ ทรายแบบมอมแมมหมดแล้วนะแต่ว่ามีความสุขนะครับเป็นการเสริมสร้างจินตนาการให้เด็กนะแล้วก็มีความสนุกสนานนะครับเอาวิ่งไปล้างมือหน่อยเดี๋ยวไปไปล้างมือให้สะอาดนะครับนี่ช่วงโควิดนะ เดี๋ยวมินินเขาจะล้างมือนะครับนี่บรรยากาศแบบนี้นะท่ามกลางธรรมชาติ เฮ้ยมินินไม่ใช่อันนี้มันน้ำพุไม่ใช่ที่ล้างมือเฮ้ยไปล้างที่ก๊อกนู่นไม่ใช่นี่ นี่มันน้ำพุเขาเฮ้ยไม่ได้ ไปล้างที่ก๊อกเดี๋ยวนี้ไป เอ้ย นี่ต้องล้างตรงนี้ตรงก๊อกนี่อ่ะล้างหน้าอย่างนี้ไม่ใช่ไปล้างในน้ำพุเขา อ่าล้างมือสะอาดนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะเราต้องล้างมือบ่อยๆนะครับเพื่อนๆ
Okay.
เฮ้ยไม่ต้องสระผม ไม่ใช่สระผมนี่โอ้โหเละหมดแล้วนี่ฮะไป เล่นมาเหนื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ต้องกินไอติมนะ เป็นเคล็ดลับของมินินนะครับมินินอร่อยไหมครับ ไหนทำหน้าตาอร่อยยังไงนะไหนทำหน้าอร่อยให้ดูหน่อยสิโอ้โหนี่เพื่อนๆนี่ น่าอร่อยนะครับนี่ต้องแบบนี้นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับร้านหนูน้อยหมวกแดงนะที่มินินเขาพามาเที่ยววันนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายมินินหมาป่าหมาป่าโอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้วิ่งจูดวิ่งจูดโอ้โห โอ้ยหนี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 หมาป่าหมาป่า
มินินฟินเฟอร์
Thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.